นี่เลยนะครับก่อนหน้านี้นะฮะเสธ.ดอลลาร์นะครับหรือคุณพัชร รัตตกุลก็ได้ออกมานะครับโพสต์ใน อินสตาแกรม ส่วนตัวบอกยินดีที่จะสละไตข้างหนึ่งเนี่ยให้กับภรรยาสุดที่รักนะครับคุณแมงมุมที่กำลังป่วยด้วยโรคภัยที่รุมเร้าเพื่อให้กลับมามีชีวิตดีขึ้นกว่าเดิมพร้อมกับขอบคุณนะฮะสำหรับกำลังใจทุกกำลังใจที่ให้มาโดยตลอดแม้ว่าคุณแมงมุมเองเนี่ยจะไม่ยอมรับไตเนื่องจากเป็นห่วงครับ ล่าสุด เสธ.ดอลลาร์นะครับได้โพสต์ภาพขณะที่นอนโรงพยาบาลนะฮะตรวจความพร้อมของไตแล้วก็ยืนยันว่าไตตัวเองนี่แข็งแรงมากนะครับ เหลือเพียงการแค่ภรรยายอมรับเท่านั้นแล้วก็มีแคปชั่นด้วยนะครับบอกไปตรวจความพร้อมของไตทำ renal scan นะฮะเพื่อจะตัดไตให้กับแมงมุมไตแข็งแรงมากเหลืออย่างเดียวให้แมงมุมยอมรับ
อืม
จะได้ไม่ต้องรอรับบริจาคจากผู้เสียชีวิตนะครับแมงมุมก็ยังไม่ยอมเพราะว่าเป็นห่วงตาแก่ถึกอย่างเราบอกเท่าไหร่ว่าเรานี่สบายมากก็ยังไม่ยอมเปลี่ยนนะแฮชแท็กนะครับเปลี่ยนไตข้ามกรุ๊ปเลือดกรุ๊ปเลือดขอโทษครับ
อืม
แฮชแท็กหมอไทยทำได้แฮชแท็กเปลี่ยนเลยไม่ต้องรอพี่จะพาเที่ยวแล้วแล้วก็แฮชแท็กไตแก่แต่แข็งแรงไม่ตก
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ